จริงๆแล้วการจากลามันเป็นเรื่องที่มันเจ็บปวด แต่ว่ามันก็จะต้องเกิดขึ้นไม่วันใดก็วันหนึ่งนะฮะ อยู่ที่ว่าเราจะเตรียมพร้อมหรือตั้งรับมันได้มากน้อยเท่าไหร่นะฮะ มัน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 อาจจะเร็วหรือมันอาจจะไวเกินไปสำหรับการจากลากับน้องโดยที่สวยก็ไม่ได้ตั้งตัว ทุกคนก็ไม่ได้ตั้งตัวนะครับ แต่ว่าพอมันมาถึงมันก็มันก็จะต้อง นั่นแหละมันก็จะต้องยอมรับความจริงถึงแม้ว่ามันจะเจ็บปวดให้ได้นะครับ มันมีพบมันก็ต้องมีจากผมเข้าใจได้นะครับ แต่ว่าการเดินทางมาถึงคอลเลกชันนี้มันก็อาจจะเป็นจุดจุดหนึ่งที่เราจะต้องเรียนรู้และโตขึ้นนะครับ มันเป็นคอลเลกชันที่ที่เจ็บปวดที่สุดคอลเลกชันหนึ่งเลยที่ที่ผมอยากจะบอกว่าตั้งแต่ผมทำคอลเลกชันมาไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเดินทางมาถึงจุดนี้ จุดที่อยู่ๆเต้าอ้วนจะต้องจะต้องหายไปแล้วอยู่ๆจะต้องเหลือแค่คอลเลกชันไว้ให้ดูต่างหน้านะครับทุกคนมันมันมันเดินทางมาถึงจุดที่วันหนึ่งอ้วนเหลือแค่รูปให้เราคิดถึง มันเดินทางมาถึงจุดหนึ่งที่วันหนึ่ง น้อง กลายเป็นสิ่งที่เราเก็บไว้ในใจคิดถึงในใจหรือกลายเป็นของที่ระลึกไป มันมาถึงจุดหนึ่งที่ ที่เราต้องเรียนรู้ว่าการจากลามันมันต้องเกิดขึ้นในสักวันหนึ่งแต่ว่ามันไม่ใช่แค่ผม ไม่ใช่แค่วุ่นวายสตอรี่ไม่ใช่แค่ทุกคนที่จะต้องตั้งรับการจากลา พี่สาวเขาน้องเขาสวยน้องหมาก็จะต้องตั้งรับการจากลาเหมือนเหมือนกันนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องเรียนรู้ว่า เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันเป็นเรื่องปกตินะครับ ถึงแม้วันนี้น้องจะจากไปแล้ว แต่ว่าไม่เคยคิดว่าวันหนึ่ง เราจะต้องมาเหลือสิ่งของที่มันดูต่างหน้า แบบนี้นะครับ มันทำใจยากเหมือนกันครับทุกคน ไม่คิดว่าวันหนึ่งเขาอ้วน เด็กที่พี่ๆรักเขาจะเหลือเพียงความทรงจำให้ทุกคนได้คิดถึง เขาจะเหลือเพียงแก้วที่ระลึกให้ทุกคนได้คิดถึงนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมอยากจะขอประชาสัมพันธ์ถึงคอลเลกชันแทนใจของอ้วนนะครับว่าถึงแม้วันนี้ อ้วนอึดเชอะ ถึงแม้วันนี้อ้วนจะจากไปฝากคอลเลกชันแทนใจให้เป็นที่ระลึกถึงเขาอ้วนนะครับว่า วันหนึ่งครั้งหนึ่ง ทุกคนได้รับรอยยิ้มและเสียงหัวเราะจากข้าวสากนะครับ แล้วก็วันหนึ่งครั้งหนึ่ง น้องข้าวสาก ไซบีเรียนวูลี่โค้ทตัวกลมๆอ้วนๆนี้ ได้มาสร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะให้เราทุกๆคนในทุกๆช่องทางทุกๆแพลตฟอร์ม วันนี้อ้วนจากไปแล้วแต่ว่า อยากให้ทุกคนเก็บรอยยิ้มและความทรงจำดีๆของอ้วนอู้แม่งกูเสียหายมาอีกแล้วมึงบาท แม่ง เหลือแต่แก้วอีอ้วนแม่ง สิไม่โพด กูเลี้ยวเบิ้งแก้วเนาะแม่งแบบเลี้ยวเบิ้งตาอีอ้วนนั่นสิแม่ง นี่ผมว่าผมจะไม่ร้องไห้แล้วนะ เฮ้ย ก็ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยไม่เป็นไรนะคะ เฮ้ย นั่นแหละครับทุกคน ผมขอฝากคอลเลคชันแทนใจ ไว้เป็นที่ระลึกของอ้วนหน่อยนะครับ บ่บอกไรแล้วแม่ให้ว่า มึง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 ตามันเหรอ แม่ง ไปต่อมาถึงเลยว่ากู ขัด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  แม่งเหลือแต่แก้วกับหมอนอีอ้วนแม่งเหลือเหลือเป็นรูปเนาะไม่ได้เป็นไรข้าวสวยคิดถึงอ้วนเฉยๆฝากคอลเลกชันแทนใจของอ้วนด้วยนะครับพี่ๆครับก็ตอนนี้ก็ใกล้จะโซเอาแล้วนะครับเพราะว่า ทุกรอบที่ทำมาก็โซเอาตลอดเพิ่งรู้ว่าคนรักข้าวสากเยอะขนาดนี้นะครับขอบคุณที่เอ็นดูข้าวสากขอบคุณที่เอ็นดูวุ่นวายสตอรี่วุ่นวายสตอรี่ขอส่งเป็นแก้ว เป็นคอลเลกชันที่ระลึกแทนใจนะครับตอนนี้ก็ บางสีก็โซเอาจะเหลือแค่แค่บางสีนะครับที่ที่ก็ใกล้จะหมดกันเต็มทีแล้วนะครับพี่ๆขอบคุณที่เอ็นดูข้าวอ้วนขอบคุณที่เอ็นดูข้าวเหนียวขี้กระโปกหมาข้าวน้องข้าวสวยน้องข้าวเจ้านะครับแล้วก็ขอบคุณที่รักและเอ็นดูอ้วนนะครับแล้วก็สำหรับหมอนหมอนหมดแล้ว เหลือตามึงมึงตามัน
บ่บอกเพิ่นนั้นว่าเขียวกับม่วง เอ้อ เขียวกับม่วงโซเอา
เออเขียวกับม่วงซัวไปแล้วมึงตามันแม่งมึงโหลด ขอบคุณครับ